โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับผมคลิปนี้นะครับผมแอดก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM ให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับผมและในคลิปนี้นะครับแอดมาอยู่กับเซิร์ฟ Sigma City นั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ FiveM เปิดใหม่เลยนะครับที่แอดต้องบอกได้เลยว่าตกแต่งมาสวยมากระบบลื่นสังคมดีและทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยเป็นกันเองอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่หาเซิร์ฟ FiveM ลง หรือว่าหาประเทศลงนะครับผมเซิร์ฟ Sigma City นี้นะครับผมแอดอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้มาลองเล่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมแอดจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันว่าเซิร์ฟ Sigma City นี้มีจุดเด่นอะไรมีงานอะไรบ้างระบบเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมชอบเซิร์ฟเวอร์ FiveM ชอบที่แอดรีวิวหรือชอบระบบเซิร์ฟนะครับก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง อี จี เอส เอ็กซ์ วัน เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันเลยครับว่าในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับอันดับแรกเลยทุกคนแอดจะมาเริ่มจากระบบ whitelist กันก่อนเลยนะครับผมในเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟนี้นะครับผมก็คือเป็นเซิร์ฟที่กรอกข้อมูลแล้วก็สามารถเข้าได้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับเขายังเปิดฟรี whitelist อยู่นะซึ่งการกรอกข้อมูล whitelist เนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่ง่ายมากมีแบบฟอร์มให้ดูนะครับมีห้องกรอกอะไรอย่างชัดเจนครับสำหรับมือใหม่เนี่ยน่าจะไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยเขามีห้องแต่ละห้องเนี่ยบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเพื่อนๆต้องทำอะไรบ้างหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในประเทศนะครับเพื่อนๆจะมาเกิดที่จุดนี้เลยครับผมอ่าที่แอดชี้นิ้วไปนะฮะจุดจุดนี้เนี่ยที่แอดยืนอยู่นะครับจะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่ครับทุกคนเพื่อนๆก็แต่งชุดแต่งตัวแต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งชุดเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยนะครับผมพวกเสื้อ mod อะไรต่างๆพวกนี้มันจะอยู่ท้ายๆหน่อยนะครับผมกอตอนแรกๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นเสื้อผ้าพื้นฐานใช่ไหมแต่ถ้ากอไปหลังๆเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้า mod ให้เพื่อนๆเลือกอยู่เยอะพอสมควรนะครับผมส่วนทรงผมหน้าตาอะไรอย่างนี้ก็ถือว่ามีครบทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นพื้นฐานครบเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกแต่งตัวตามแฟชั่นตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆนะครับผมเข้ามาในประเทศเสร็จแล้วนะครับจะมีของเนี่ย give เข้าตัวเราเลยครับผมเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะฮะเริ่มจากจะมีบัตรประชาชนมีเงิน ห้าพัน นะครับผมมีกล่องตีอาวุธให้หนึ่งอันนะครับอันนี้จะต้องไปใช้ในเลเบลนะแล้วก็มีกาชาผู้เล่นใหม่นะครับผมสิบลูกมีกาชารถเริ่มต้นหนึ่งอันนะครับบัตร reskin ปิ่นโตแล้วก็โทรศัพท์นะครับผมส่วนไม้อันนี้เนี่ยแอดไปดูงานมานิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนไปดูแล้วกันในส่วนตรงนี้นะครับผมต่อไปนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาประเทศเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปแอดจะมาเพื่อนๆไปดูในส่วนของปุ่มคำสั่งกันว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมมีปุ่มอะไรบ้างควบคุมอย่างไรนะครับผมเริ่มจากอันดับแรกเลยครับทุกคน เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์นะครับเซิร์ฟนี้เขามีแจกให้เลยติดตัวเพื่อนๆเลยนะฮะก็สามารถที่จะใช้งานโทรศัพท์ได้เลยครับผมเนี่ยฮะมีบริการ wallet มีอะไรพร้อมครับเสร็จสรรพเลยนะเดี๋ยวเราดูในแบงก์กันอ๋อในแบงก์ก็มีเงินอีก ห้าพัน นะครับแสดงว่าผู้เล่นเนี่ยนะครับจะมีเงินติดตัวแน่ๆเลยคือ หมื่น นะครับในตัวเรา ห้าพัน ในบัญชีอีก ห้าพัน เป็น หมื่น นะครับผมสำหรับเงินผู้เล่นใหม่นะครับส่วนต่อไปครับผม เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง เนี่ยจะเป็น Inventory ครับผมซึ่ง Inventory เนี่ยจะมี shortcut ทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ Inventory เนี่ยดูง่ายนะฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับเพื่อนๆของที่ได้มาก็อย่างที่แอดบอกไปนะครับส่วน เอฟ สาม ครับผมจะเป็นเมนูท่าทางนะครับหรือว่า Emote นั่นเองซึ่ง Emote เนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นชื่อของเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมแล้ว Emote ใหม่ๆ Emote TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้นะครับเนี่ยเรามาดูได้นะนี่บีบงบีบอยฮะเขามีให้ครบเลยส่วนต่อไปครับผมทุกคนก็จะเป็น เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด เนี่ยจะเป็นใบแจ้งหนี้ครับเอาไว้จ่ายบิลต่างๆนานาเวลาเพื่อนๆไปหมอไปตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนต่อไปครับจะเป็น เอฟ เก้า ครับทุกคน เอฟ เก้า เนี่ยจะเป็นราคาตลาดครับเพื่อนๆซึ่งราคาตลาดในเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับนี่มีงานเจ๋งๆให้เพื่อนๆได้เลือกทำฮะลองดูฮะส่วนต่อไปครับจะเป็น เอฟ สิบ ครับผมซึ่ง เอฟ สิบ เนี่ยนะครับทางนายกเขาบอกว่าอยากให้รีวิวตรงนี้ด้วยเพราะว่าเห็นไอ้ตรงนี้ไหมครับหน้าต่างอุ้มเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงคำว่าถ่ายรูปพวกนี้มันเป็นในส่วนของปุ่มทางเซิร์ฟเนี่ยซื้อมานะครับผมอันนี้เขาไม่ได้นั่นมานะเขาซื้อมานะครับผมเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเอามาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยใครมากับเพื่อนมากับแฟนหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถใช้พวกหน้าต่างอุ้มพวกนี้ใช้ท่าเสริมเพิ่มเติมได้แต่ต้องมีคนสองคนขึ้นไปนะครับผมส่วนต่อไปก็จะเป็นพวก B ชี้นิ้วนะฮะแล้วก็ปุ่ม K นะฮะจะเป็นปุ่มสตาร์ทรถแต่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีรถก่อนนะครับแล้วก็บอกพวกกด L เปิดท้ายรถกด M ดูวงล้อเสื้อผ้านะครับผมกด N เพื่อพูดนะครับผมเห็นไหมมุมขวามือล่างๆนะมันจะเล็กนิดนึงถ้าใครที่แบบมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยต้องพยายามเพ่งนิดนึงนะเพราะว่าฟอนต์มันค่อนข้างเล็กนะครับกด U ล็อกพาหนะกด X ยกมือกด Z ปรับระยะพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนต่อไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวแอดนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของระบบการสุ่มกาชากันจะเป็นกาชาทั้งหมดสิบลูกแล้วก็กาชารถอีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวแอดจะพาเปิดเลยแล้วกันตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกาชาผู้เล่นใหม่เลยมีสิบลูกเราเปิดให้หมดเลยนะครับดูระบบการสุ่มนะครับทุกคน โอเคก็ถือว่าไม่เร็วมากครับกลางๆปกติเลยนะครับผม โอเคอู้ได้ขนมปังว่ะ บ้าขนมปังมาว่ะขนมปังขนมปังอีกแล้วครับผมโอ้โห แม่เริ่มจุกเริ่มจุก <laughs> ดูดิจะมีของดีอย่างอื่นหรือเปล่าตอนนี้ก็ได้ขนมปังมาอีกแล้วนะครับผม ดูสิถ้ารอบนี้ขนมปังนี่กูโป๊ะเลยเนี่ย อุ้ยได้เงินเพื่อนๆโอเคได้อยู่ครับสองร้อย สองร้อยอ่ะเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยนะครับผม ได้ทองแดงครับอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะครับผม โอเคนะครับผมแอดก็เปิดมาจนเกือบจะครบแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นลูกสุดท้ายนะครับผมก็เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นไปแล้วใช่ไหมครับในส่วนของระบบการสุ่มกาชานะครับแล้วก็ของในกาชาผู้เล่นว่าจะได้อะไรบ้างก็เป็นประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีของพิเศษอะไรเพิ่มเติมนะแต่ถ้าใครได้กล่องซ่อมเนี่ยก็จะโชคดีนิดนึงนะถือว่าโชคดีที่สุดเลยก็ได้นะครับเพราะว่ากล่องซ่อมเนี่ยคือมันจะมีราคาอยู่นะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปแอดก็จะเปิดกาชารถเริ่มต้นนะครับดูการรถผู้เล่นใหม่โอเคก็ไม่ต้องเดาให้ยากนะฮะก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะครับการันตีแน่นอนอันนี้เป็นรถผู้เล่นใหม่นะครับผมโอเค เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเปิดกาชาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมอ่านี่จะเป็น scoreboard ของเซิร์ฟนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นทั้งหมดนะครับผมยี่สิบสองคนนะครับรองรับสล็อตผู้เล่นเนี่ยสามร้อยสล็อตนะครับและเพื่อนๆคงอาจจะงงว่าเฮ้ยหน่วยงานมีสองอันเองเหรอตลหนึ่งหมอสองเนี่ยนะแล้วช่างไปไหนนะครับอันนี้เนี่ยแอดถามกับนายกเรียบร้อยแล้วนะครับนายกบอกว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่มีช่างนะฮะแต่ว่าจะมีหน่วยงานหลักๆก็คือตำรวจหมอแล้วก็สภานะครับผมอ่าแต่ช่างเนี่ยจะไม่มีนะเวลารถพังก็ซื้อกล่องซ่อมนะครับอยากแต่งรถก็สามารถไปแต่งเองได้เลยประชาชนแต่งเองได้นะครับผมไม่ต้องพึ่งช่างเลยนะครับซึ่งหน่วยงานตรงนี้เนี่ยก็จะมีประมาณสองหน่วยงานที่โชว์ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นในปุ่ม scoreboard นะครับเดี๋ยวต่อไปนี่คือแผนที่ในประเทศครับทุกคนอ่าก็จะเป็นแผนที่ mod เลยนะครับสวยงามมากงานอะไรต่างๆก็จะเป็นงานที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันนะครับฟักทองมะม่วงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวพวกงานเนี่ยเดี๋ยวแอดจะไปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพิเศษนิดนึงแอดจะข้ามไปที่เกาะตรงนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวแอดจะพาไปดูรอบๆจุดเกิดกันเห็นแอดมินเขาอยากให้เน้นตรงนี้เลยว่าต้องรีวิวให้ได้เลยนะครับตรงนี้เพราะว่าเขาตกแต่งมาสวยจริงๆอ่าโอ้โหโมเดลมันเท่จังวะอุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยทุกคนโอ้โหรออะไรล่ะครับกูกระโดดนี่ <laughs> เฮ้ยโชว์ว่ายน้ำสักทีเสื้อเปียกคงไม่เป็นไร test ให้ดูแล้วนะครับเปียกฮะ <laughs> สระว่ายน้ำกูลงน้ำเปียกครับผมอ่ะเฮ้ยดูตรงนี้ดิอะไรมันเป็นรูปเงินมันเป็นรูปเงินเด้งมานี่จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับผมอ่าถือว่ารีวิวระบบร้านค้ากันต่อเลยนะครับผมของที่ขายก็จะมีประมาณนี้แล้วหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวไหนบัตรทำงานวะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องซื้อบัตรทำงานนะครับมาถึงปุ๊บเราฟาร์มงานพื้นฐานได้เลยแต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องซื้อก็คือพวกที่ขุดเหมืองแล้วก็ที่จีเหล็กนะฮะราคา หนึ่งพัน นะครับก็ไม่แพงเลยซื้อไปเลยนะครับผมส่วนพวกบุหรี่เบียร์อะไรอย่างเงี้ยมันเอาไว้เพิ่มค่าสมองฮะเดี๋ยวแอดจะเอามารีวิวอีกทีนึงอันนี้เดี๋ยวแอดก็จะชำระโดยกระเป๋าตังค์ไปเลยนะครับ สองพัน นะนี่ระบบการซื้อขายด้วยนะครับโอเคโคตรเท่เลยอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับและจุดตรงนี้ครับผมจุดตรงนี้เลยจะเป็นตู้แฟชั่นครับเพื่อนๆอ่าเป็นตู้แฟชั่นนะเห็นแอดมินพามาเดินดูอ่านี่ไงมันจะเป็นที่ crafting แฟชั่นนะครับผมก็จะมีแฟชั่นมากมายเลยเห็นไหมครับมันจะมีตัว A B C อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาอธิบายเพื่อนๆดูแล้วกันในส่วนของ label นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมตรงนี้นะอ่ามันจะได้จากงานที่เพื่อนๆไปฟาร์มนั่นแหละอ่าเป็นประมาณนี้นะครับในโต๊ะแฟชั่นนะครับผมเดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูตรงนี้โอ้โห นี่นะครับจะเป็น garage กลางของเซิร์ฟนะครับอ่าเป็น garage ที่แอดมินเนี่ยบอกว่าคุณปีเตอร์ครับคุณปีเตอร์เนี่ยต้องมารีวิวตรงนี้นะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆซึ่งแอดก็ยอมรับนะฮะว่าแม่งโคตรเท่เลยทุกคนการตกแต่งสวยงามมากเพื่อนๆจะถ่ายรูปเอาไปทำ thumbnail คลิปเพื่อนๆหรือจะเอาไปถ่ายรูปลงโปรโมทเนี่ยตรงเนี้ยเหมาะเลยนะฮะแล้วก็มีโลโก้ประเทศด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมใกล้ๆกันจะเป็นจุด เอ เอฟ เค นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามา เอ เอฟ เค ได้นะครับซึ่งการ เอ เอฟ เค เนี่ยมันก็จะให้ตั๋วกับเราด้วยไอ้ที่เอาไปแลกแฟชั่นนั่นแหละนะครับก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปไหนๆมายืนกันอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบสังคมดีกว่าว่าสังคมเซิร์ฟนี้เป็นยังไงเดี๋ยวแอดพาไปดูนะครับไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมปีเตอร์นะ มาโปรโมทให้ทุกคนนะครับปีเตอร์นะครับ
สวัสดีครับ
เออทักทายคนดูหน่อยครับผม ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับผมผอแพทย์ข้าวปั้นครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ อ่า นี่ก็จะเป็นในส่วนของคนในประเทศนะฮะ มายืนต้อนรับกันอย่างดีนะครับ ที่เป็นสติชเนี่ย <laughs> นะครับ ผมก็จะเป็นนายกนะฮะ นี่นายกของเซิร์ฟเลยนะครับ อ่า
นี่อันนี้ emote กดอะไรอะ
มีคนเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห เนี่ย คนในประเทศนะครับ เป็นกันเองนะ ใครสนใจก็สามารถมาเล่นได้เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ หลายๆ คนก็น่าจะเห็นในส่วนของจุด เอ เอฟ เค แล้วก็คนในประเทศแล้วนะครับผมนี่เขาก็เป็นมิตรกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเบิกรถกันนะครับที่เราได้รถมาแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวจุดต่อไปกันต่อเลยนะครับผมไปเอารถออกมาเลยครับอ่าระบบเบิกรถเนี่ยนะครับพอเพื่อนๆกด E เนี่ยนะครับผมก็จะมีรถเนี่ยมาอยู่ข้างๆเลย ก็กด enter ไปนะครับแล้วก็กดคำว่าเบิกรถ default ครับตัวละครเราก็จะเด้งมาในรถเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด B รัดเข็มขัดด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมไปดูในส่วนของร้านขายรถกันก่อนนะฮะว่าจะมีรถอะไรบ้างแอดจะให้ดูเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงพอนะครับเนี่ยฮะเขามายืนต้อนรับกันอย่างดีนะฮะจะได้รู้ว่าสังคมนี้เนี่ยดีจริงๆนะครับในเซิร์ฟนะโอ้โหฝนตกฝนตก โอ้โหฝนตกนิดนึงครับทุกคนฝนตกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูร้านขายรถกันว่าจะมีรถอื่นๆหรือเปล่านะครับแต่รถ mod เนี่ยนะครับอันนี้มีแน่นอนแต่ว่ามันจะต้องเป็นในส่วนของพวกกาชาอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามใน Discord ของเซิร์ฟด้วยนะครับ Discord ของเซิร์ฟเขาจะแจ้งรายละเอียดเอาไว้โอเคเดี๋ยวแอดจะดูพวกรถหลักๆเลยนะอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย รถอะไรวะมันอยู่ในออนไลน์หรือว่าแอดไม่เคยเห็นว่าอันนี้ใครใครรู้รบกวนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรถสปอร์ตครับโอ้โห อาร์ สามสิบสอง นี่ เจ็ดแสนเลยราคาแรงครับราคาแรง โอเคเอ้ย โอ้โหเอ้ย Aston Martin ปะวะ ไม่ใช่ครับเอ้ยหรือว่ามันมันเหมือนมากเลยอะ อาจจะเป็นรถในออนไลน์ออฟไลน์ก็ได้ทุกคนอันนี้แอดไม่แน่ใจนะ แต่มันเหมือน Aston Martin เลยเมื่อกี้นะครับดูก็รู้เลยโอเครถก็เป็นประมาณนี้ทุกคนจะไม่ค่อยมีรถ mod เท่าไหร่ยกเว้นคันนี้อันนี้แอดไม่แน่ใจว่ามันใช่รถในออนไลน์หรือเปล่าเพราะว่าแอดไม่ได้เข้าออนไลน์นานมากเลยนะครับซึ่งรถ mod เนี่ยนะครับที่แอดเห็นนะครับก็จะมีเป็นรถในประเทศนะครับคันนึงเป็นรถแบบสปอร์ตนี่แหละแอดจำหน้าตาไม่ได้คล้ายๆ Aston Martin แบบสปอร์ตนะครับแล้วก็จะมีรู้สึกน่าจะเป็น Audi นะครับอีกคันหนึ่งนะที่นายกเนี่ยเขาเอามาให้ดูโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของหน่วยงานนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของ garage ตรงนี้นะครับซึ่ง garage ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของจุดขาย economy นะครับแล้วก็ตลาดโลกนะซึ่งเขาตกแต่งมาอย่างดีเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไป let's go ตอนแรกบอกจะไปตอรอก่อนไม่ได้ครับโรงพยาบาลใกล้กว่าเราแวะโรงพยาบาลก่อนนะครับทุกคนอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลของเซิร์ฟนะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือทุกคนเนี่ยเขาไปรวมตัวกันที่ garage นะครับผมโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยจะยังไม่มีคนนะครับผมซึ่งชุดหมอนะครับและชุดตอรอเนี่ยเขาตกแต่งมาอย่างดีนะครับจะเป็นชุดของประเทศเลยนะครับผมถ้าใครมาเป็นหน่วยงานเนี่ยก็จะมีชุดให้ใส่นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับผมแล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดมีหมอประจำการจริงๆนะครับเขาก็จะยืนอยู่ด้านหน้าเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาไปในส่วนของ garage กันหมดนะฮะมาถ่ายรูปมาต้อนรับแอดด้วยนะฮะแล้วก็ต้อนรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะเดี๋ยวต่อไปมาดูตอรอกันนะครับ เออรอบนี้ไม่มีช่างนะหน่วยงานนะครับมีแค่หมอกับตลอนะครับโอเคนี่จะเป็นสถานที่หน่วยงานของตลอนะครับผมก็ปกติเลยนะครับไม่ได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมยกเว้นด้านข้างนะครับจะมีในส่วนของ barrier กั้นโอเคอู้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคแอดจะพาเพื่อนๆมารีวิวกันนายกก็พาแอดมาตรงนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยนะครับผมก็อย่างที่แอดบอกไปจะมีตลาดโลกและก็ economy นะครับซึ่งดูการตกแต่งทุกคนแอดคงไม่ต้องพูดนะ พาเพื่อนๆดูเห็นให้เห็นกระตาเลยครับ โอ้โห <laughs> ตกแต่งธีมคริสต์มาสเอ้ยมันสวยวะหุ้ยไอ้เหี้ยโคตรสวยเลย โอ้โหตกแต่งดีจังวะ โหเซิร์ฟนี้ฮะตกแต่งดีมากซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตลาดโลกนะครับพวกงานนะครับงานดำเนี่ยก็จะมีในส่วนของปูนกัญชาสายไฟนะฮะสามอย่างพื้นฐานครบใครสนใจก็จะมาเล่นงานดำก็มาได้เลยนะครับในเซิร์ฟนี้นะ โอเคเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนไปดูที่เป็นรูปแบงก์กันเห็นว่าที่เป็นรูปแบงก์เนี่ยนะครับผมจะเป็นจุดขายของ economy นะฮะนี่เลยนะครับขายอุปกรณ์ภายในประเทศขายสินค้าต่างๆที่นี่ครับเห็นไหมเวลาเพื่อนๆได้งานมาเนี่ยก็มาขายได้เลยนะครับตรงนี้นะราคาก็อย่างที่เห็นครับทุกคน โอ้โหแต่ไอพวกเลี้ยงสัตว์เนี่ยแม่งแพงมากเลยนะโอเคเดี๋ยวต่อไปแอดพาเพื่อนๆไปดูบ้านสภากันโอเคจะได้เห็นกันนะครับว่าบ้านสภาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปดูกันเลยครับ let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงบ้านสภาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้เลยนะครับสภาเนี่ยจะมีบทบาทแน่นอนครับนี่จะเป็นสภานะครับ อ่าก็ถ้ามีสภาเนี่ยก็มั่นใจเลยนะครับเซิร์ฟนี้คือขึ้นแก๊งได้นะครับขึ้นครอบครัวได้ด้วยเดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูงานกันนะครับจำได้ว่ามี เอฟ ซี เนี่ยเคยขอมาว่าเอ้ยแอดถ้าทำงานเนี่ยช่วยมาทำงานพวกจีเหล็กได้ไหมอะไรอย่างงี้อ่ะตอนนี้แอดซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับโอเคไปดูงานเหล็กกันไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงงานจีเหล็กแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นจุดที่แอดเนี่ยจะใช้รีวิวในส่วนของการฟาร์มงานนะครับอันนี้จะเป็นงานจีเหล็กนะครับผมกด E เพื่อจีเหล็กเลยนะครับโอเค นี่นะครับผมคือความไวนะครับมันจะไม่เหมือนงานทั่วไปนะไองานพวกนี้นะครับมันต้องซื้ออุปกรณ์ซึ่งงานทั่วไปเนี่ยแอดจะมีอีกงานหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารีวิวต่อจากนี้กันนะครับ โอเคก็จะได้ในส่วนของเศษเหล็กไปนะครับ โอเคแล้วก็จีไปเลยนะฮะการที่เรามาจีเหล็กเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้กลับไปเลยคือจะได้ scrap ครับซึ่ง scrap เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในส่วนของการทำในส่วนของโต๊ะ craft นะครับไอ้ส่วนการใช้ scrap ตรงนี้นะครับอ่ะก็เก็บมาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคหลังจากที่เราได้ scrap เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของตรง label กันว่าเอ้ยมันจะต้องใช้งานอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนไปดูนะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงในส่วนของ label เรียบร้อยแล้วนะครับ label ก็เป็น label ธรรมดาปกติเลยนะครับผมอ่ะลงรถไปไปดูข้างในกัน โอเค อันนี้นะครับโต๊ะนี้เลยโต๊ะแรกนะครับจะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปคือนายกเนี่ยเขาบอกว่าไอ้คำตรงเนี้ยมันจะกวนตีนนิดนึงอย่าไม่ต้องไปใส่ใจนะครับผมอันนี้เนี่ยหมวดทั่วไปกุญแจตู้เนี่ยเห็นไหมครับมันใช้ scrap และที่เราไปฟาร์มเมื่อกี้นะครับผมที่ label เนี่ยนะครับของที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นของที่ได้จากงานจีเหล็กแล้วก็งานเหมืองนะฮะสองอย่างเนี้ยสำคัญมากนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำงานเพื่อมาขึ้นตรงนี้นะครับเห็นไหมแอดก็มีกุญแจตู้นะครับเนี่ยรถแมวเห็นไหมเห็นไอ้ตัว เอ บี ซี ไหมครับที่แอดเคยบอกไว้จำได้ไหมครับตอนแรกตัว เอ บี ซี เนี่ยจะได้ทุกๆครั้งที่เราฟาร์มงานครับผมมันจะสุ่มนะยิ่งเราฟาร์มงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยยิ่งขยันขยันเนี่ยมันก็จะ ให้ตั๋วพวกนี้มารวมถึงการ เอ เอฟ เค ด้วย Quantum Axe ก็เหมือนกันฮะ Quantum Axe เนี่ยมันจะเป็นขวานนะฮะที่เอาไว้พวกขุดคริสตัลพิเศษนะพวกนี้นะส่วนหมวดแก๊งนะครับตรงนี้นะครับผมทางนายกก็อยากฝากมาบอกนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยในเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมก็ใช้บัตรบัตรเดียวก็ขึ้นแก๊งได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาในประเทศแล้วขึ้นแก๊งสามแก๊งแรกนะครับคือขึ้นฟรีได้เลยลงสูตรลงอะไรฟรีนะครับไม่ต้องมาใช้บัตรไม่ต้องอะไรครับส่วนโต๊ะคาบอาวุธมาดูต่อเลยนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมเวลาจะขึ้นอาวุธเนี่ยจะต้องตีบูปินกันก่อนนะครับก็จะมีบูปินไม้เบสบูปินไม้กอล์ฟแล้วก็บูปินปากหลามแล้วหมวดอาวุธก็จะมีไม้เบสกับไม้กอล์ฟนะฮะตรงนี้นะซึ่งพวกอาวุธเนี่ยปากหลามเขาจะอัปเดตมาในอนาคตนะครับอ่าเห็นกล่องไอ้ตรงหมวดดวงซวยไหมครับตรงนี้เนี่ยการขึ้นบูปินอะไรเงี้ยนะครับมาตีบูปินเนี่ยมันก็จะมีโอกาสแตกอยู่นะครับผมนะวันนี้ก็ต้องลองดูส่วนกล่องตีอาวุธเห็นไหมเพื่อนๆจะได้กล่องตีอาวุธมาคนละหนึ่งหน่วยนะครับซึ่งเดี๋ยวแอดก็จะมาลองตีเลยเนาะโอเค ดูดิว่าจะรอดหรือร่วง นายกแถมให้กัน โอ้โหคุณได้รับไม่รู้ศูนย์ชิ้นนะฮะโอ้โหบัตรซบจริงๆนะครับกูได้อะไรไหมเนี่ยกูไม่ได้อะไรเลยครับผมทุกคนก็มีโอกาสแตกนะฮะซึ่งก็แตกเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆไปดูงานพิเศษครับก็จะเป็นงานตัดไม้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าอ้าวตัดไม้มันจะพิเศษได้ไงวะพี่เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่ามันพิเศษอย่างไรนะครับผมโอเคไปเจอที่งานเลยครับ let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงงานตัดไม้แล้วทุกคนที่แอดบอกว่ามันไม่เหมือนใครก็ตรงนี้แหละครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นงานตัดไม้นะครับเพียงแต่ว่าโมเดลมันเนี่ยจะเป็นโมเดลศาลพระภูมิครับทุกคนการฟาร์มงานในเซิร์ฟนี้นะครับผมก็จะเป็นการฟาร์มที่เดินชนปุ๊บก็สามารถทำงานได้เลยนะครับอ่ามันก็จะสะดวกผู้เล่นตรงที่ว่าไม่ต้องมากดนะฮะแค่เดินผ่านเดินชิดเดินใกล้อย่างเงี้ยตัวละครเราก็จะเก็บให้อัตโนมัติเลยแล้วไวด้วยนะครับเห็นไหมดูความไวนะโอเคเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับอันนี้จะเป็นงานฟาร์มปกตินะครับแล้วเพื่อนๆเห็นตรงคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นไหมครับอ่าจะมีคนยืนกุมมืออยู่แล้วก็มีคนยืนเต้นๆอยู่นะฮะซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นจุดในการ process นะครับอันนี้จะเป็นจุด process นะครับเพื่อนๆก็สามารถกด process ได้เลยนะครับอ่าดูการ process กันนะว่าไวหรือเปล่าอู้อู้เร็วนะเร็วนะเร็วอยู่เพื่อนๆเร็วอยู่โอ้ยเออถือว่าเร็วเร็วโอ้โหโคตรเร็วเลยการฟาร์มการอะไรฮะถือว่าไวมากเลยนะนี่ฮะโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเนี่ยนายกเขาบอกว่ามันก็เป็นงานไม้ปกตินี่แหละแต่ว่าเขาทำโมเดลเป็นศาลพระภูมินะฮะมันจะได้ดูแปลกแตกต่างนะฮะแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองเพื่อนๆก็เห็นไปแล้วนะครับในส่วนของงานต่างๆงานจีเหล็กนะครับแล้วก็งานขาวปกติทั่วไปเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมข้ามพิกัดข้ามพิภพเลยครับมาดูตรงเกาะตรงนี้กันซึ่งเกาะตรงนี้เนี่ยก็จะมีของสองอย่างนะครับที่นายกเนี่ยเขาอยากจะพามาก็คือในส่วนของร้านเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็ ส่วนผลึกคริสตัลนะครับผมอ่าเพื่อนๆก็น่าจะ get แล้วใช่ไหมเพราะว่าแอดรีวิวเลเบลมาแล้วเนาะแต่การไปเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาตรงนี้ครับนี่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 ตรงนี้จะติดกับท่าเรือเลยเพราะว่าถ้าเพื่อนๆจะ mark ไปคาโยเนี่ยมัน mark ไม่ขึ้นนะฮะมันจะขึ้นแค่ใน map จี ที เอ ปกติ เพื่อนๆก็ต้อง mark มาจุดนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปที่จุดที่ว่ากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหรือไอ้ไปเกาะโรบิโอเนี่ยมันไปยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงจุดที่ mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลาเพื่อนๆจะไปเกาะคาโยเนี่ยนะฮะเห็นไหมทางนายกเนี่ยนะครับผมเขาสร้างสะพานไว้ให้เพื่อนๆเลยนะเพื่อนๆก็สามารถเนี่ยฮะขับรถตามสะพานมาได้เลยนะครับใกล้แล้วว่ะใกล้แล้วว่ะตอนนี้แอดใกล้ถึงเกาะคาโยแล้วนะครับทุกคนอาจจะกระตุกนิดนึงนะฮะพอดีมันโหลดโมเดลนะครับผมก็เลยอาจจะ lag ๆไปบ้างนะครับอ่าโอเคตอนนี้นะครับก็ถึงคาโยเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคมันอาจจะ lag ๆนิดนึงนะพอดีว่าแอดปรับให้โมเดลหญ้าอะไรพวกนี้มันสวยที่สุดนะครับก็เลยอาจจะกระตุกไปนิดนึงจุดจุดนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นจุดที่ใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อนๆโอเคแล้วก็กระโดดข้ามรั้วมาเลยนะครับปึ๊บทีนี้ตรงนี้นะครับผมจะมีรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีในส่วนของคู่มือเลี้ยงคอกี้แล้วก็สติชนะครับผมก็สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีก็จะคือน้องคอกี้กับน้องสติชนะครับผมแล้วก็สิ่งที่จะได้รับเนี่ยก็จะได้รับคอกี้กับสติชเลยสองตัวนี้ราคาเกือบพันห้าร้อยนะครับ <laughs> ก็เออถ้าใครจะเลี้ยงเนี่ยแนะนำว่าเลี้ยงเถอะครับผมตัวละพันห้าร้อยแม่งสุดมากลองดูใน Economy ได้นะครับ เอฟ เก้า ดูได้นะครับหมาเนี่ยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่วนสติชเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะฮะคู่มือรายละเอียดก็คือใช้เวลาในการเลี้ยงนะครับให้อาหารสองรอบรอบละสิบห้านาทีใช้เวลาเลี้ยงสามสิบนาทีนะครับก็โหลดเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บแล้วก็เอาอาหารให้แล้วทีนี้พอถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้อาหารอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือให้อาหารสองรอบเราก็จะได้น้องคอกี้กับสติชมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวแอดลองซื้อมาให้ดูแล้วกันเอาเป็นน้องหมานะฮะ น้องหมาแล้วก็พุดดิ้งอ่าคูณสองเพราะเราต้องใช้สองรอบใช่ไหมก็จะเป็นเงินทั้งหมดสี่ร้อยนะครับอ่าเราก็ซื้อเลยน่าจะลากใส่ inventory หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวแอดลองลากใส่ก่อนอ่าลากใส่ shortcut นะครับเอาน้องหมาใส่ด้วย โอเคไหนเลี้ยงน้องหมาสิ อ่าเห็นไหมฮะน้องหมาเนี่ยก็จะกระดิกหางให้เรานะครับเห็นไหมมันจะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเราจะต้องให้น้องอีกทีเนี่ยตอนน้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ดูทรงแล้วน่าจะ สิบห้า นาที โอ ซี หรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแอดจะไปรีวิวงานต่อไปเลยขออนุญาตทิ้งน้องเอาไว้นะฮะเดี๋ยวจบคลิปแอดค่อยมาเก็บน้องคืนนะครับเดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆไปดูงานสุดท้ายครับก็จะเป็นคริสตัลนะฮะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงในส่วนของงานคริสตัลนะครับเป็นคริสตัลพิเศษนะซึ่งคริสตัลเนี่ยนะครับก็เวลาเพื่อนๆมาทำงานนะครับก็จะมีหลายแบบนะมันก็จะมีคริสตัลสีต่างๆนะครับเนี่ยมันต้องใช้ไอเทมทำงานนะซึ่งคริสตัลแต่ละสีเนี่ยที่ได้มาที่นายกบอกนะครับก็จะมีคริสตัลเป็นสีสีก็เอาไว้ใช้ในส่วนของพวกในเลเบลได้แล้วก็จะมีแร่คริสตัลธรรมดานะครับซึ่งเพื่อนๆก็กด เอฟ เก้า ดูแร่คริสตัลเนี่ยราคาจะสิบเจ็ดนะครับผมก็ถ้าได้แร่เล็กๆพวกนี้มาเนี่ยเราก็สามารถนำไปขายได้งานคริสตัลเนี่ยจะไม่ต้อง process นะครับก็คือเราได้มาปุ๊บก็คือได้เลยไม่ต้อง process เป็นอย่างอื่นนะครับได้เท่าไหร่มาก็คือเท่านั้นนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเซิร์ฟ Sigma City นะฮะเปิดมาได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองเป็นยังไงบ้างครับระบบการตกแต่งความลื่นไหลต่างๆใครชอบเซิร์ฟแนวนี้นะฮะ Roleplay Community เนี่ยก็สามารถมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งรายละเอียดและข้อมูลไว้ทางใต้ล่าง description เลย ใครสนใจก็สามารถมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดขออนุญาตไปเก็บน้องหมาคืนก่อน แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอรีวิวตัวต่อไปนะครับผม วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ